พี่น้องมื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็เอิ้นว่าหมี่ดอกผักแว่นพี่น้อง ดอกผักแว่นนี่ก็เราสิอยากเฮ็ดสี่สิบเก้าลำก็ได้ หรือว่าอยากเฮ็ดสามสิบเจ็ดก็ได้ หรือว่าอยากเฮ็ดยี่สิบห้าลำก็ได้พี่น้อง คันเฮ็ดยี่สิบห้าลำเราก็นับเอายี่สิบห้าลำ คันเฮ็ดสามสิบเจ็ดลำเราก็นับเอาสามสิบเจ็ดลำแหละพี่น้อง มันก็ออกมาคือกันพี่น้อง เฮ็ดได้คือกันแล้วแต่เราสิเฮ็ดน้อยลำหลายลำพี่น้อง แต่ว่าบ้านยายรัติมัดหมี่นี่สิส่วนมากสิมักเฮ็ดหลายลำพี่น้อง มันจั่งค่อยบ่ลำใหญ่พี่น้อง คันเราเฮ็ดลำใหญ่หลายมันก็ย้อมยากตำยากจั่งซี้แหมพี่น้อง บ้านยายรัติมัดหมี่ก็เลยสิชอบเฮ็ดตั้งแต่ อั่น สี่สิบเก้าลำ เฮ็ดแบบว่าสิเฮ็ดเป็นสองตรงซี้แหมพี่น้อง ทางบ้านยาย ยายรัติมัดหมี่นิยมเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่จั่งซี้แหมพี่น้อง เวลาเพิ่นอยากเอาไปตัดชุดจั่งซี้แหมพี่น้อง อยากก็ได้เทิงซิ่นเทิงเสื้อจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเป็นชุดไว้พี่น้อง คันเฮ็ดตรงเดียวมันตัดชุดบ่พอจั่งซี้แหมพี่น้อง <coughs> ยายรัติมัดหมี่ก็เลยมาถ่ายทอดความรู้สู่เบิ่งพี่น้อง เพื่อผู้นำแนะนำแนว ผู้อยากเอาไปนำแนว หรือว่าอยากเอาไปต่อยอดไปหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิสะดวกเอาไปเฮ็ดดอกพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามยายรัติมัดหมี่นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจยายรัติมัดหมี่นำแหน่พี่น้อง อาจจะเบิ่งซื่อซื่อหลายพี่น้องก็กด กดนิ้วโป้งกดไลก์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ยายรัติมัดหมี่นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คันอย่างสิเฮ็ดบ่เป็นอีหลีก็กดนิ้วโป้งให้ยายรัติมัดหมี่ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายรัติมัดหมี่หมั่นถ่ายลายนั้นลายนี้สู่เบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อรุนก็สิหาถ่ายลายนั้นลายนี้มาสู่เบิ่งไปเรื่อยแหละพี่น้อง มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ล่ะพี่น้อง ปนเปียกันไปล่ะพี่น้อง ลงหยังให้เบิ่งก็เบิ่งให้ยายรัติมัดหมี่นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ